นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ เอวัมเมสุตังเอกังสมัยังภะคะวาราชะกะเหวิหารติเกจะโก เตปะปะเตเตนะโกปนัสมเยนะสัพพสัตตานังพุทธคุณโน ธัมมคุณโนสังฆคุณโน อายตมา อานันโท อนุรุทโธสาริปุตโตโมคคัลลาโนมเหติโกมหานุภาเวนัสตานังเอตตะโว จา อิติปิโส ภะคะวะ อะระหังอิติปิโส ภะคะวะ สัมมาสัมพุทโธอิติปิโส ภะคะวะ วิชาจารณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาสุขโตอิติปิโสภะคะวาโลกวิโตอิติปิโสภะคะวาอนุตตโรปุริสธรรมสารถิอิติปิโสภะคะวาตาทาเทวมนุสสานังอิติปิโสภะคะวาพุทโธอิติปิโสภะคะวาภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอภินิหารปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอุลาราชาสยปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาปณิธานปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวามหากรุณาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวายาณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาปโยคปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวายติปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาจุติปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาคาปะโอกันติปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาคาปฏิติปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาคาปะโวทานปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาคาปมลวิลหิตปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาโอตมชาติปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาคติปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอภิโลปปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาสุวรรณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวามหาสิริปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา โรหปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะปรินาหปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะสุเนธปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะอภิสัมโพธิปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะศีลขันธปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะสมาธิขันธปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะปัญญาขันธปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะทวาเตงสมหาปุริสลาคณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะมหาปัญญาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะพุทธปัญญาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะอาสปัญญาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะชวนปัญญาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะเตกปัญญาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะปัญจจักขุปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะอาทารสพุทธกลปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะทานปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะศีลปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะเนคขมปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะปัญญาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะวิริยปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะขันติปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะสัจจปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะอธิฐานปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะเมตตาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะอุเบกขาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะทัสสปารมิสัมปันโน อิติปิโสภะคะวะทัตตะอุปปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะทัตตะปรมัตถปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะสมเทงตปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะทันทางญาณจานังคปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะอภิญญาณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะสติปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะสมาธิปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะวิมุตติปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะวิมุตติญาณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะเวชาจารณวิปัสสนาเวชาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะมโนมเยติเวชาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะอิติเวชาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะเตปะโสตเวชาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะปะละเจตเวชาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะปุเพนิวาสานโนสติเวชาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะเทปจากเวชาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะจรณเวชาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะเวชาจรณธรรมเวชาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะอนุปปวิหารปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะปริญญาณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะปหานปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะสัจจิกิริยาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะภาวนาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะปริญญาปหานสัจจิกิริยาภาวนาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะจตุธรรมสัจจปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะปฏิสัมภิทายานปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะโพธิปักขิยธรรม ปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาสติปัฏฐานปัญญาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาสัมมาปัฏฐานปัญญาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอิติปัฏฐปัญญาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอินทรียปัญญาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาพลปัญญาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาโพชฌังคปัญญาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอาทังคิกมัคคธรรมปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวามหาปุริสโสจิกิริยาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอนาวรณวิโมตปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอรหัตตผลวิโมตติปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาสัพพลญาณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาทานาทานญาณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาวิปากญาณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาสาภาทคามิเนปฏิปทาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวานานาธาตุญาณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาสัตตานังนานาทิโมติกยานปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอินทรียปโนปริยาติปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวานิโรธโวทานญาณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาปุเพนิวาสานุสติญาณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาจุตุปปาตญาณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอาสวะขยญาณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาโกติสหัสสานังปฏิหัสสานังหาตินังปะละตนะปารมิสัมปันโน อิติปิโสภะคะวาปุริสโพธิสัตตหาสานังพละทรปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาปัญจจตุญาณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวายมกยานปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาเทระคุณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาคุณปารมิสมาปฏิปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาธรรมปรปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาธรรมปรยานปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาพลปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาภลยานปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาปุริสปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอตุลยปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวายานปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอุตสาหปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวากเวติญาณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาจริยาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาจริยาญาณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาโลกาตจริยาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาโลกาตจริยาญาณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวายาตาตจริยาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวายาตาตจริยาญาณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาพุทธจริยาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาพุทธจริยาญาณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาติวิทจริยาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาปารมิอุปปารมิปรมาตปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาปัญจุปาทานาคันเตตุเนจลาคณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาปัญจุปาทานาคันเตตุตุกลาคณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาปัญจุปาทานาคันเตตุอนัตตลาคณปา รมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะอายตเนสุติลาคณญาณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะอาทารสถาตุสุติลาคณญาณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะวิปริณามลาคณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะคตาทานปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะคตาทานญาณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะวุติตปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะวุติตญาณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะเสขาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะเสขายานปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะสังวรปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะสังวรญาณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะพุทธภเวนิปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะพุทธภเวนิญาณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวายมกปาติหาริยปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวายมกปาติหาริยญาณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาจตุพรหมวิหารปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอนาวรณญาณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอปริยานญาณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาสัพพัญญตญาณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาจตุเวสติโกติตตวติลญาณปารมิสัมปันโน